ฮะ ทำไมนะ
เขา
อ่ะดูเสียงออก
ใช้โปรแกรมโปรแกรมเปลี่ยนเสียงอะเหรอ
ไม่มันมีติดมากับเครื่องเลยครับซื้อมาใหม่แล้วมันก็ บางทีก็ใช้ได้บางทีก็ใช้ไม่ได้
อ๋อเหรอเออแต่ไม่ใช่เสียงเหมือนมากเลยอะ
เนี่ย
เนี่ยอีกก็ได้ แต่เปล่าไม่รู้ เมื่อไหร่จบ เฮ้ยมันเป็นที่ใหม่เว้ยมันเป็นที่ใหม่เว้ย แต่จริงๆไม่ได้เป็นอย่างนั้นเท่าไหร่ จริงๆน่าเป็นแต่ไม่รู้เปลี่ยนกี่เครื่องก็เป็นเหมือนเดิม
มัวแต่คุยอยู่ขอโทษ
มัน
ทีละนะ
อะไรครับ
เออตลกเยอะฮะ
อะไรอะ7 ปีอะไรอะ ผมบอกว่าผมจะเอาอะไรแดง รู้ไหม ครอบครัวผมก็มี ต้องเลี้ยง ได้ skin โคตรเท่เลย ยิงโอ้ มีเสียง auto-tune ด้วยนะเว้ย
เขาแบบยังเขา เออเขาแบบยังอมเลยยังอม ยังไม่ได้อมเอ้ยยังไม่ได้นอนอ่ะ โอ้ auto-tune อันนี้ auto-tune นะ ผมต้องเล่นอะไรวะเนี่ย งงไปหมดแล้วเนี่ย
มาแล้วว่ามัน เลยเว้ยเดี๋ยวว่ากากอะไม่อยากใช้
เออแต่ชอบเสียงพี่โตมากกว่านะพี่โตว่าทำไม่ได้ ใช่เลยอ่ะ
อย่างนี้เหรอ
ใช่ครับใช่ใช่เออเนี่ยแหละเนี่ยแหละเนี่ยใช้อันเนี้ยไปจนจบเกมเลยชอบชอบชอบเดี๋ยวจะตั้งใจเล่นเลยใช้เสียงเนี้ยอย่าเอาเสียงจริงนะ
ยังไงวะ
เมื่อกี้
อ่ะ
มากับเพื่อนใช่ไหมฉีบอกกระโปงมากเลย
ใช่ใช่
เอาเสียงพี่โต้แหละเทแล้วเวลาคุยกับใครเปิดแต่เสียงพี่โต้ไปเลยนะ ดูแบบน่าเชื่อถือขึ้นเยอะเลยนะ
อะไรวะ เนี่ยกูอาจจะเห็นคลิปตัวเองอยู่ใน TikTok ก็ได้เว้ยสัส ผมไม่เอาลงหรอกไอ้เหี้ยผมมั่นใจว่าเขาไม่เอาลงเว้ยเข้าใจปะ เขาคลิปอยู่เว้ย เขาคลิปอยู่เว้ย จบ
พี่โตครับพี่โตพี่โต พี่โตขอเพลงสักเพลงแล้วมัน <laughs> ป๊อปโตอาจจะมีภาษานะ
เราเพลง แจ็คดึงบล็อกแจ็คดึงบล็อกนะ
น่า น่า น่าจะคนละโต๊ะกันนะ
แจ็ค ดึงบล็อกไปแล้วแต่ว่าคีร่าฟาร์ม เด็ก แล้วกัน
แต่ ชอบเสียงพี่โต๊ะมากเลยนะตอนแบบเนี้ยกีฬาสีอะ
เฮ้ย
ตึงตึงโจ๊ะตึงโต๊ะโต๊ะตึงตึงอะไรนะ น่าจะคนละโต๊ะนะ
เฮ้ยหมดประตูแล้วครับ ขี่มัน
โอ้โห พี่โต๊ะสู้ๆนะครับพี่โต๊ะสู้ๆนะครับ
ว้า ตายแล้ว
สู้ๆนะครับพี่โต๊ะ
อยู่แล้ว เขาเป็นกาลีเหรอเออเขาเป็นกาลีนี่หว่า
รักเสียงยาวๆเนี่ยแล้วเสียงสั้นมาตกใจเลยนะ กาลีนะกาลีนะ
กาลีครับกาลี
กาลีบอกให้เรียกรักเสียงยาวๆพี่โต๊ะเนี่ย
เฮ้ย เอา บ้าเปล่า
พี่โต๊ะดิ
อะไร แล้ว
จะมากาลีไส้ไก่เลยไม่ได้ไม่เอานะไม่เล่นนะ
ออม เฮ้ย ไม่ต้องก็ได้นะไม่ต้องก็ได้นะ ไม่มั่นใจว่าได้คุณไม่เข้า ว้าวเลือกตัวแต่ดูแบบ ระวังนะไป เขาเรียกอะไรวะนาตาย่าเรียกรูอยู่นะ นายติก็ขึ้นมาแล้วนะ แจ็คเชลิกแล้วน่า7 วิกว่าๆน่าจะได้แล้ว
พี่โต๊ะพี่โต๊ะพี่โต๊ะไง
เฮ้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ยิงอยู่ยิงอยู่ จะได้มันเอ้ยมันคือ เอ้ยมังกรเนี่ยนะ มารวมกลุ่มนะมังกร
ไม่เคยดูหนังเลยนี่เหรอ โจสิงฉืออะพี่โต๊ะอะ
ไม่คือ
เสียงพี่โต๊ะเสียงพี่โต๊ะ
เฮ้ย เฮ้ยยอม
พี่โต๊ะพันธมิตรอะ
เสียงภาพพันธมิตรเหรอ
ใช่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 
ไม่คือว่ะไม่ได้คือว่ะ เสียงภาพพันธมิตรเที่ยอะไรวะ
ใช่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  เฮ้ยสวย
นะครับพี่โจ๊กชูหู เฮ้ย เฮ้ย บ้านเลยกับบ้านเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยตรงนี้เนี่ยเหรอ
กำลังไปครับกำลังไป
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กำลังขึ้นปลาย
เฮ้ยปิดได้นะครับนะเข้ามา แต่ เฮ้ยโยนโยนไอ้โยนแกยิงฉันโยน ยิงอยู่ ยิงอยู่ยิงอยู่พี่ยิงอยู่ ได้หมดเฮ้ย เหมือนจะเห็นโยนมาน่าจะเดินมานะ นี่ไงไม่ใช่ โอ้ตรงนี้5 นาทีเลย อย่างมากไม่เกินเพลงหรอก มันไม่กลับไปสิ ก็ยิงไปจะถึงป่ะให้เอาดีกว่าเยอะ เนี่ยยิงมั่วๆไป ไม่ปล่อยมันเดินไปวะ ไอ้กะลีกะลีพี่โตมาช่วยแล้ว ผมมาแลบด่ามันเอง
โอ้ไม่ทัน
ไม่ให้ได้กะลีแก๊กว่ะ แก๊กทำอะไรแก๊กเสียดู
ขอโทษนะครับ
แก๊กเสียดู
คิดว่าจะทันหรือไม่ทัน
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ตัวให้อภัยพี่ตัวให้อภัย โอ้ยนี่ก็ยิงจังเลยเว้ย
อยากขอลายเซ็นยังเลย
พักเสียงโดยพันธมิตรเหรอ
ใช้เลยนะเสียงเนี่ยใช้เลยเวลาคุยไม่ต้องเปลี่ยนเสียงไม่ต้องเปลี่ยนเสียงนะชอบเสียงนี้
มันพูดไปแล้ว
รักเลยอ่ะรักเลยได้ยินเสียงนี้รักเลยอ่ะพี่โตครับ
อยู่ครับ รับ รักทุกคนครับรักทุกคน เป็นนางสาวไทยอะไรอย่างเงี้ย นะ ก็ได้ก็หน่อย
กำลังไปครับกำลังไปกำลังไป
ผมรักทุก นางสาวไทยนะ
นางสาวไทยเหรอ
ได้หมดได้หมดเอ้ยมันดู
ใครดูดใครดูดใครดูดพี่โต
มันโดน
โอ้ยตกใจหมดเลย
ฟ้ามันมีป่ะเนี่ยไอ้ปลาเช็คดิ มีนะเอาได้นะ คิดว่ากลางได้ป่าวะ น่าจะได้นะ5 นาทีแล้ว
กำลังไปช่วยครับ
ได้อยู่ไหม เฮ้ยยิงตีให้ยติเห็นให้ยติวะ หลบได้หลบได้หลบได้ไม่ไกลไม่ไกลไม่ไกล เสียงมันก็ติดมากกว่า เดี๋ยวยากนี่มันน่าจะพอ
เดี๋ยว แต่ใจผมก็อยากฟังแบบเป็นแบบยังโอมเหมือนกันนะ ยังโอมยังโอมสักแป๊บหนึ่งได้ไหมแล้วค่อยมาเปลี่ยนเป็นพี่โต๊ะต่อ แบบ
เฮ้ย
ร้องแบบ ไอ้เพลงยังโอมอะอะไรยังไม่ได้ดาวอะไรน่ะ วันนี้ยังไม่ได้ดาวตั้งแต่เล่นมาแล้ว
ไม่เคยฟัง
<laughs> ใช่ไหมเคยฟังเพลงยังโอมไหมครับ
ไม่ใช่ไม่ได้ดาวครับ ไม่
อ๋อไม่ใช่เหรอ
นี่เลย ไม่เคยเลย
ได้ตัดได้ตัดเลือด
ไอ้ผู้ชายเนี่ย
ไอ้ใครดึง
ตั้งแต่เล่นมาไม่
พี่โต๊ะใครดึงพี่โต๊ะอ๋อไม่ใช่นะ
ใช่พี่ตัวครับ แต่ยากเป็นไร
โอ้ยเกมนี้จบไวนะ
ตัวยิงฟรีครับ
ได้พี่โต๊ะช่วยไง
จูเลยว่าเลยเนี่ย ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่ ตัวบ้านได้เลยเนี่ย มีถอน มีถอนพระเจ้าไม่ยิงจากหน้า
โอ้โหเกมไวมากเลย7 นาทีจบแล้ว ได้พี่โต๊ะนั่นแหละ
ให้ดู
โอ้ขอบคุณพี่โตมากเลยโอ้โห พี่โต๊ะพันธมิตรคุณอภิชาติ ใช่คุณอภิชาติไหมหรือว่าแฟนคุณอภิชาติคุณลินลาดาเนี่ย พี่โต๊ะพันธมิตรครับเพื่อนๆ ฟังไม่รู้เรื่องหรอกพี่โต๊ะ ฟ้าและท้องทะเลและลมนั้นมีอยู่ โต๊ะว่าสันแล้ว <laughs> พี่โต๊ะพันธมิตร <laughs> แต่พี่โต๊ะไปเขาไปไหนละพี่โต๊ะชื่ออะไรอะ YH สมองเหลวนะครับโอ้โหเขา auto-tune แบบเสียงพี่โต๊ะเป๊ะเลยนะ แล้วใครจะรู้ ว่ามีแต่เธอในใจฉัน พี่โต๊ะ <laughs> พี่โต๊ะ7 นาทีจบเกมอะคิดดูดิ พี่โต๊ะเขาไม่ธรรมดาแล้ว นะครับ กาลีออกแค่โซสกอร์เล่มเดียวเองอะจบเกมแล้วจะอยู่กับพี่โต๊ะนานๆก็ไม่ได้เลย เล่นเก่งมากๆพี่โต๊ะเล่นเก่งมากๆครับหวังว่า กดครั้งต่อไปจะได้เจอพี่โต๊ะฝั่งตรงข้ามนะครับ